เทศบาลเมืองเขาสามยอดร่วมกับวัดหนองบัวขาว สืบสานงานประเพณีบุญผะเหวดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.สายใจเลิศวิริยประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด ได้เป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระอุปคุตแห่ผะเหวดเข้าเมือง ซึ่งอัญเชิญจากบริเวณพิธีหนองปู่ แห่ไปยังวัดหนองบัวขาว ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และเปิดงานประเพณีวัฒนธรรมบุญผะเหวด เทศมหาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยได้รับความเมตตาจากพระอธิการทวี ฐานวโร เจ้าวาดวัดหนองบัวขาว เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้ดร.สายใจเลิศวิริยประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด ได้ร่วมขบวนเป็นนางมัทรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ คณะครู นักเรียนในสังกัด ประธานชุมชน และพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยจัดให้มีพิธีแห่อัญเชิญพระอุปคุตและแห่ผะเหวดเข้าเมือง ด้วยขบวนเสนาม้าสามตัว ขบวนเสนาช้างสองเชือก เสนาอมาตย์ชาวพารา พร้อมด้วยเครื่องสักการะ กลองยาว และนางรำ จากซุ้มประตูถนนวัดหนองบัวขาว พระบาทน้ำพุ ไปยังบริเวณพิธีหนองปู่ และจากพิธีหนองปู่ ไปยังวัดหนองบัวขาว และพิธีการฟังเทศมหาชาติ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เผยแผ่การบำเพ็ญทานบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม พร้อมทั้งยังได้สร้างความรักความสามัคคีของประชาชนชาวตำบลเขาสามยอด โดยเทศบาลเมืองเขาสามยอด ได้มอบเงินอุดหนุน ให้กับประเพณีบุญผะเหวด บุญมหาชาติ จำนวน สองหมื่น บาท และสำหรับในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลาตีห้าเป็นต้นไป ได้มีพิธีแห่ข้าวพันก้อน เทศสังกาศบุญผะเหวด และเทศเรื่องพระเวสสันดรชาดกประยุกต์ตามลำดับ ณ วัดหนองบัวขาว ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี บุญผะเหวด เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญมหาชาติ เป็นงานบุญที่พระสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับพระเวสสันดรชาดก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงพระจริยวัตรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งเสวยชาติเป็นพระเวสสันดร หรือเรียกว่ามหาเวสสันดรชาดก มีความยาวถึง สิบสาม กัณฑ์ การทำบุญผะเหวดจะมีขึ้นในเดือนสี่ ซึ่งชาวบ้านจะกำหนดวันกันเอง โดยไม่ให้ตรงกับหมู่บ้านใกล้เคียงก่อนเทศหนึ่งวัน ชาวบ้านจะจัดพิธีรับผะเหวดเข้ามาสู่เมือง ในการจัดขบวนแห่จะมีดนตรีประโคม ประกอบด้วยค้อง กลอง ผ้าผะเหวด และคนร่วมขบวน เมื่อขบวนไปถึงบริเวณที่สมมุติให้ผะเหวดอยู่ ก็จะเอาขันห้า ในขันห้าประกอบไปด้วย ดอกไม้ธูปเทียนและเงิน ไปนิมนต์พระภิกษุที่สมมุติเป็นผะเหวดจะรับนิมนต์และแสดงธรรมเทศนาสอนพุทธบริษัทก่อนแล้ว จึงแห่ผะเหวดเข้าเมือง หลังจากนั้นพระภิกษุก็จะแสดงธรรมเทศนาสังกาศจนจบต่อมาตอนเช้ามืด ชาวบ้านก็จะออกไปแห่ข้าวพันก้อน ฟังเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสน และพระเวสสันดรชาดกจนครบ สิบสาม กัน โดยเทศไปเรื่อยๆตลอดทั้งวัน จนกว่าจะเทศครบ สิบสาม กัน มีความเชื่อของคนโบราณว่า ถ้าผู้ใดได้ฟังเทศมหาชาติ จบภายในวันเดียว เมื่อเสียชีวิตแล้ว จะได้ไปเกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร งานบุญ